สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา
วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำเกมจากโปรแกรม Stencyl กันค่ะ
สร้างเกมจากโปรแกรม Stencyl กันนะคะค่ะ
เริ่มเลยนะคะ
ก็เปิด
ไปเลือกที่ Create New Game นะคะ
โปรแกรม Stencyl ขึ้นมา แล้วก็ไปที่
แล้วเลือกที่ Blank Game ค่ะ
Create New Game นะคะ แล้วก็เลือกที่ Blank Game ค่ะ
ตั้งชื่อเกมนะคะ
ค่ะแล้วก็ตั้งชื่อเกมของเรานะคะ
แล้วก็เลือกขนาดค่ะ
ค่ะ แล้วก็เลือกขนาดเอาเป็นที่ หกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ
แล้วเลือกที่ Actor Type นะคะ
ก็ไปที่ Actor Type นะคะ แล้วก็
แล้วเราก็ add ตัวละครเข้ามานะคะ
เป็นการใส่ตัวละครค่ะ
ตั้งชื่อตัวละครค่ะ
ค่ะ ก็เลือกตัวละครที่เราเตรียมไว้มานะคะ
แอดเข้ามาจนจะครบหกตัวเลยนะคะ
แอดไปเรื่อยๆ สักประมาณหกตัวนะคะ ค่ะ ครบหกตัวแล้วนะคะ
แล้วก็เซฟให้เป็นนิสัยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะแอดลูกบอลสำหรับยิงเข้ามานะคะ
เราก็จะมากำหนด ค่าฟิสิกส์ของ
ก็ตั้งชื่อค่ะ
แต่ละตัวกันค่ะ
แล้วก็จะแอดเป็นหญ้าเป็นพื้นหลังให้เป็นส่วนประกอบนะคะ
แล้วก็ แอดเพิ่มมาอีกนะคะ แอด เป็นลูกบอลนะคะ จะใช้เป็นกระสุนยิงนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำการเขียนโค้ดในส่วนของกระสุนนะคะ
แล้วก็เซฟอีกครั้งนะคะ จากนั้นนะคะมาเลือกที่ Background นะคะ Add Background เข้ามาเหมือนเดิมนะคะ โดยตั้งชื่อ Background สีฟ้านะคะ แล้วก็เซฟค่ะ ต่อไปก็จะมาที่ฟอนต์นะคะ เราจะสร้างฟอนต์ไว้รอเลยนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อฟอนต์นะคะ เลือกขนาดเลือกสีนะคะ ในที่นี้พื้นหลังสีฟ้าเราจะเอาดิฉันจะเอาตัวอักษรสีตัวอักษรเป็นสีเขียว สีเขียว สีแดงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ที่มันตัดกับสีฟ้า ที่ขนาดนะคะเราให้ขยายขนาดใหญ่นิดนึงก็เซฟนะคะ ต่อไปเรามาที่ซีนค่ะ
ค่ะแล้วก็ add เพิ่มขึ้นมาอีกตัวนะคะ
มาที่ซีนนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อ จากนั้นนะคะไปที่ Event ค่ะ
ก็มาเพิ่มค่า behavior นะคะ
จากนั้นนะคะก็จะ add drawing เข้ามาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ add
ก็ทำการเขียนโค้ดกำหนดนะคะ
จากนั้นเราจากนั้นเราก็มาใส่ชื่อนะคะ ก็กำหนดขนาดนะคะตามต้องการ จากนั้นนะคะเรามาเลือกที่ที่ Insert นะคะ แล้วก็ add ตัวละครแต่ละตัวเข้ามาเลยนะคะ add เข้ามาให้ครบทั้งหกตัวเลยค่ะ จากนั้นเราก็มากำหนดค่าฟิสิกส์นะคะ ให้เป็นตรงนี้เป็นสามสิบ
ตัวนี้ก็ใส่ค่าสักประมาณ
แล้วก็ใส่
ลบเจ็ดสิบค่ะ
background เข้ามานะคะ เพื่อที่จะเป็นพื้นหลังแล้วก็ save ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาเลือกที่ Actor Behavior นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาเลือกตัวละครที่ใช้สำหรับยิงนะคะ เราพิมพ์เข้าไป เราก็จะ add event นะคะ เลือกที่สองทางนะคะ ปรับให้เป็นขวาซ้ายซ้ายขวานะคะ จากนั้นก็ save ค่ะ ทีนี้ก็จะกลับไปที่ Blackboard นะคะ เลือกที่ scene เราก็จะเอาตัวละครนะคะมาวางไว้ให้ยืน save ค่ะ
ก็เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น
นี่นะคะเราก็
Actor นะคะ
จะได้ scene แบบนี้
สำหรับการพุ่งชน
ขึ้นมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไป run เกมดูค่ะ
ค่ะทีนี้เราก็จะเป็นการเพิ่ม background ของเรานะคะ ตั้งชื่อ background ก็เลือกมาจากที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็เราก็จะมาสร้างฟอนต์ สร้างฟอนต์ตัวอักษรของเรานะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆเพื่อนๆน่าจะทำเกมได้หรือเปล่า
เลือกสี
ถ้าทำไม่ได้ยังไงก็ลองเข้าไปค้นหาโปรแกรม Stencyl ลองศึกษาโปรแกรม Stencyl ดูนะคะ
เราต้องเซฟเซฟอยู่เรื่อยๆนะคะ
สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ทีนี้ก็มาเพิ่ม Actor Behavior ตั้งชื่อค่ะ ก็ใส่ค่าตรงนี้สักประมาณ สี่สิบ ค่ะ ตรงนี้ก็ประมาณ สิบ นะคะ นี่ก็ลองไปสัก ห้าสิบ กด Alternate แล้วก็ลากลงมาค่ะ เปลี่ยนตรงนี้เป็นสัก ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ตรงนี้ก็ เป็นลบสิบ ลบห้าสิบ นะคะ ก็แอดเพิ่มเข้ามาอีกค่ะ นี่ก็ใส่สักประมาณจุดห้านะคะ ใส่จุดห้าลงไป ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ค่ะเซฟไปอีกนะคะ ทีนี้เราก็มา เริ่มทำส่วนของซีนนะคะ มาตั้งชื่อซีนของเรา ก็จะตกแต่งซีนจากที่เราเลือก background ไว้นะคะ แล้วก็มากำหนดค่าแรงโน้มถ่วงกันนะคะ ก็เปลี่ยนจากตรงนี้เป็นสักประมาณ สามสิบ ค่ะ ก็ต้องเซฟก่อนนะคะ แล้วก็ แล้วก็เลือกตัวละครของเราเข้ามาวางไว้นะคะ กำหนดจุดที่เราต้องการจะวางนะคะ แล้วก็ เราจะมาเขียนโค้ดในส่วนของซีนกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น สำหรับฟอนต์ตัวหนังสือของเรานะคะ ค่ะ ก็ใส่ชื่อของเราลงไปตรงนี้นะคะ ชื่อที่เราต้องการจะเขียนใส่ ตรงนี้ก็ใส่ หนึ่งถึงหก นะคะ จากตัวละครของเราค่ะ ตัวนี้ก็เลือกตัวละครของเรานะคะ นี่ก็สามสิบ แล้วก็จะกด Alternate จนครบหกตัวของเรานะคะ ทีนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ ก็เลือกเปลี่ยนเป็นตัวละครของเราไปทีละตัวค่ะ ค่ะก็ครบแล้วนะคะ ในส่วนของซีนก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการทดสอบเทสเกมของเราดูนะคะ ค่ะก็ทดสอบเล่นดูนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะในการสร้างเกมจาก Stencyl สวัสดีค่ะ